ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาขึ้นดอยหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับ มากับน้องแพงแล้วก็มากับพี่สาวนะครับ มากับพี่ดาเนาะครับเนาะ มาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำหมอกน้ำเหมย เห็ดสมปีทั่วไปครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นเห็ดกอ บ่รู้ว่าสิมีอีกบ่ จั่งใดก็ลองหาเบิ่งก่อนครับผม ลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ ดอกหนึ่งครับผม โอ้ ดอกงามอยู่ครับ ดอกตูมๆ มื้อนี้เก็บมากำลังได้ดอกหนึ่งครับผม อ้าว บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่นะครับมื้อนี้ อากาศเย็นๆหนาวๆครับ แดดออกแต่เช้าคือเก่าครับ แดดอุ่นๆ เลาะหาเบิ่งเห็ดกอครับ อันนี้ปกไว้แต่มื้อวานครับ ใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่งครับผม เก็บโลดครับ เก็บใหญ่ซ่านะครับ เพราะว่ามันแห้ง นี่ดอกหนึ่งครับ ใต้ใบไม้เห็นบ่ครับ นี่เด้ โอ้ หุ่นดอกหนึ่งครับ ใต้ใบไม้ครับ ก่อแดง นี่ครับผม นี่ลี้อยู่ใต้ใบไม้ครับ เมื่อวานนี่บ่เห็น เห็ดแป้งครับ เห็ดแป้งก็บ่ค่อยออกปานใดครับ อีกดอกหนึ่งครับ กำลังงามเลย ดอกงามๆ นี่ครับ ต้องเบิ่งดีๆครับ ใต้ใบไม้ พ้อเห็ดแล้วครับผม
นี่
สองดอกครับ บานๆ แตกเบิด นี่ สดดีนะครับเนี่ย แต่ว่าหน้ามันแห้งครับ แดดเผา แต่ดีโตนเห็ด เกิดมาก็หน้าแตกเลยครับนี่ เอาเบิดครับนี่ ว่าแต่กินได้ นี่นะครับ สองสามดอก ได้บ่ ขาวอยู่ เกิดดีดีเห็ดกอก็ได้ เน่า อู้ เมื่อวานคือบ่เห็น แก่โพด แก่โพด ผมบ่เอานะครับผม เนี่ยปล่อยไว้เป็นเชื้อเนาะครับเนาะ เก็บแน่ปล่อยแน่ครับ สองดอกครับ อู้ ดอกหนึ่งครับผม อู้ บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่ โอ้ย บ่ได้แล้วครับ หาดอกตุ่มๆ บ่ค่อยมีแล้วครับมื้อนี้ พอได้อยู่บ่ดอกนี่ อ๋อ พอได้อยู่ครับ เริ่มแก่หลายแล้วครับ มื้อนี้ พูดอะ อุ้ย ค่อยๆ หาไปเรื่อยๆ ครับผม มื้อนี้บ่หลายคือจั่งมื้อวานนะครับ มื้อวานนี่มันบ่มีคนเก็บครับ มื้อวานผมเก็บไปหลายแล้ว มันก็เหลืออยู่ครับผม พอได้เก็บอยู่ครับ สองสามดอก สดอยู่ครับนี่ พอได้เก็บ พอได้เล็มครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกงามเลยดอกนี้ มีคนมาตัว สำพอบ่มีเห็ดครับมื้อนี้ ปีโป้ใหม่ๆอยู่ โอ้ เกะกะ เกะกะตาขยะ มานั่งกินอยู่โฮมเห็ดกอพอดี <laughs> มีบ่นอกบ่เนี่ย มีพอดอก โอ้ มีอยู่นี่ครับ เพิ่นบ่เอาบ่วะ โอ้ ดอกแก่ สำพอเพิ่นบ่เอา แม่นบ่ โอ้ แม่น แม่น มีดอกเดียว หม่องละดอกสองดอกครับมื้อนี้ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ดอกเดียว หม่องนี้มีความชื้นครับ ใบไม้หนา ดอกงามเลย ดอกหนึ่งครับ พอได้บ่ ขาวอยู่ พอได้ครับผม มื้อนี้มันเฒ่าหลายครับ ดอกเหลือตาบ่ครับดอกนี้ นี่ครับ ย่างผ่านๆก็บ่เห็น เด้ ดอกงาม โอ้ ปวกกินครับผม นี่แห้งแล้วล่ะ อีกดอกหนึ่งครับ สดอยู่ครับผมดอกนี้ อ๋อ นี่เด็ดอกหนึ่ง เกือบย่างนี้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ อีกสองดอก แก่เบิดแล้ว แห้งแล้วครับมื้อนี้ มื้ออื่นก็คือสิแห้งกว่านี้ครับ พอได้ พอแกงพอนึ่งได้ครับ สามดอกครับ เก็บได้ <laughs> บ่ได้ครับผม แห้งโพด เฒ่าโพด ได้ดอกเดียวครับ นอน อันนี้หม่องเห็ดไข่ครับ มีอยู่สองดอก แตกๆคือกันครับ ไปแล้วดอกนี้ ได้ดอกเดียวครับ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ย ขึ้นรา โอ้ นี่เด้ นี่ดอกงาม โอ้ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ มันก็ลักออกเรื่อยๆอยู่ แต่มันออกบ่หลายครับผม เก็บได้สองดอก แนมเห็นดอกหนึ่งครับ ใต้ใบไม้ นี่ ดอกงามอยู่ครับ หมู่มันแก่แล้วครับ แม่นบ่ ดอกอยู่ใต้ใบไม้นี่ที่สดอยู่ครับ เนาะ ได้หลายเติบแล้วดอก นี่ครับ หมานอยู่ครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับผม ถ้าฝนบ่ตกนี่ คาดว่าสิเป็นชุดสุดท้ายครับผมนี่ เห็ดก่อนี่ บานเบิดนี่ก็บ่มีเก็บแล้วครับ เห็ดแป้งก็ยุบเบิดแล้วครับ บ่ค่อยมีครับผม ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งครับ เอานี่ครับ เข้ามาในบ่ค่อยมีเห็ดครับ นี่ย่างมาไกลเติบ บ่เตรียมตาไปเลยอ่ะอวยกลับครับผม หาออกไปทางนอกครับ เอาละครับผมฮอดทางออกแล้วครับขากลับบ่มีพอดอก <laughs> มื้อนี้ก็แยกกันหานะครับผมเห็ดมันออกห่างครับผมเห็ดมีห่างๆก็คือสิไว้แหละครับเนี่ยถ้าฝนบ่ตกก็คือสิเบิด
เห็ดแผงเข้า
แต่เบิ่งผลงาน มากับพี่ดากับน้องแพง อู้คือเฒ่าคักแท้ <laughs> นี่ครับผม เอาพอได้หนึ่งแล้วครับเนาะเนี่ยเอาเป็นหนึ่งกินแซ่บอยู่ครับดอกแก่ๆเนี่ยแข็งๆนี่ครับ อันนี้ของผมถือว่าหมานเติบอยู่ครับผมเก็บๆเล็มๆครับผมมื้อนี้มองละดอกสองดอกอ่ะถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ได้ซ้ำนี่แล้วครับอ่ะมื้ออื่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งภูใหม่ครับไปเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้เห็ด สมปีเนาะครับเนาะประทานมันเอิดภูนี่ก็ไว้แล้วล่ะ
โอ้ย